ที่ธรรมของแมวป่าสา channel นะครับ สถานที่ตรงนี้เรียกว่า วัดป่าพระลานหินบ้านโชค นะครับ ด่านหินบ้านโชคเป็นสถานที่จะสร้าง องค์พระปฐมบรมจักรพรรดิโดยทีมงานของอาจารย์ช้าง เพราะสถานที่เรากำลังประกอบพิธีกันอยู่นะครับ จะเป็นการบอกข่าวภูมิเจ้าที่เจ้าทาง เทพเทวดาอารักษ์แม่ธรณีที่ปกปักรักษาเจ้าป่าเจ้าเขา ให้ท่านได้ประทับรับรู้ในการพิธีว่าสิ่งตรงนี้จะได้ปลูกหลักปักฐาน จะได้สร้างองค์พระปฐมบรมจักรพรรดิเพื่อเกื้อกูลเพื่อสงเคราะห์บวรพระพุทธศาสนา วันนี้มีญาติธรรมนะครับ เข้ามาเยอะแยะพอสมควร แต่ด้วยเหตุภาวะปัจจัยที่โควิดกำลังระบาด ก็เลยก็อยู่กันเป็นกลุ่มกลุ่มตรงนั้นนะกำลังจุดธูปอธิษฐานนะครับ กำลังขอเชิญท่านแมวป่าถ่ายรูป กำลังขอโชคลาภขอบารมีขอพลังคุณงามดีจากพุทธคุณธรรมคุณ ให้ปกปักรักษาให้ปกป้องคุ้มภัยให้ห่างจากพยันอันตรายนั่นก็คือโรคภัยไข้เจ็บนะครับ แต่ที่สำคัญวันนี้มีพระเถรานุเถระนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระคุณเจ้า พระครูมานพตลอดทั้งญาติธรรมผู้หลักผู้ใหญ่มาร่วมพิธีตรงนี้พอสมควร ฉะนั้นสถานที่ตรงนี้คิดว่าจะเป็นที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขของพุทธศาสนิกชน นะครับ ทุกเชื้อชั้นทุกวรรณะทุกศาสนา เพราะเป็นที่ รักษาโรคภัยของคนที่ไข้เจ็บอยู่ตรงนั้นหลวงพ่อท่านจะเก่งด้านยาสมุนไพรนะครับและตรงนี้ก็จะเป็นที่เคารพสักการะกราบไหว้ เพราะจะเป็นที่ประดิษฐานพระปฐมบรมจักรพรรดิ ซึ่งกำลังเทแบบอยู่นะครับ มีผู้หลักผู้ใหญ่มีพระคุณเจ้าครูบาอาจารย์หลายอาราม นะครับนะขอให้ญาติธรรมทุกท่านจงประสบพบกับความเจริญรุ่งเรืองและก็ร่มเย็นเป็นสุข อย่าลืมติดตามนะครับในช่อง YouTube ของ แมวป่า channel นะครับเพื่อคุณสงเคราะห์ด้านการพิธีที่สำคัญต่างๆ ก็ขอฝากท่านไว้เพียงเท่านี้ครับ จำได้โยมได้ท่านให้ของมงคล
เอาเลยครับผสมปูนเอาเลยครับ ผสมเลยครับผสมปูนเลยครับ เอาปูนเอาปูนเอาปูนมาเลยครับเอาปูนมาเลยครับ เอามาเลยครับ
อันนี้เราก็จะเทชั่วคราวก่อนนะครับ เป็นฐานบัวนะครับผมวันที่ยี่สิบหกก็จะเทฐานพระ นะครับ
มาขี้มีใครไหม เอาลองมึงเอาลองมึง
ครับผมเดี๋ยวเราจะพาท่านไปดูรอย พุทธบาทนะครับผม น่าอยู่วัดป่า บ้านโชค วัดป่าโขกหินบ้านโชคนะครับผม ตามผมไปนะครับ ไปดูรอยพระพุทธบาทนะครับ นะครับ อันนี้ศาลานะครับผมยังไม่เสร็จ ยังไม่มีงบประมาณนะครับผม นะครับ เราจะให้ดูรอบๆนะครับผมนะครับ วันนี้ฝนก็ตกพรำๆนะครับ
หมวกแม่ร่วมอยู่ในรถหนูพี่มี่เออเอาร่มให้แม่นะ
ปล่อย
แม่ร่วมเปิดรถเลยค่ะ
ๆวันนี้ก็เทฐานพระนะครับผม
ด้านข้างด้านข้างค่ะแม่ร่วม
อันนี้สถานที่นะครับ <coughs> หาไม่เจอแล้วครับรอยเท้าพระพุทธบาท นะครับ อืม มันเดินหาอยู่นะครับผม รอยพระพุทธบาทนะครับผม ครับ นี่เราดูรอย
ข้างล่างจะเป็นถ้ำใหญ่อยู่ข้างล่าง
ดูรอยพระพุทธบาท
อ๋อขอถุงพลาสติกแก้วแก้วแก้วน้ำ
นี่เนี่ยแก้วที่หมดแล้วนี่
เอาแก้วที่หมดตักน้ำมาหน่อย
อืม นี่
อันเออ
จะเป็นรอยนะครับผมเนี่ย
เข้าไม่ได้เขาปิดไว้ครับมันมันปิดไว้เลยเขาปิดแต่ก่อนแต่ก่อนคนแก่คนเก่าเก่าเขาก็เข้า
ครับ
นี่เขาก็ปิดไว้ปิดประตูไว้เลย
เนี่ยเป็นรอยเลยนะครับผมเนี่ย
เนี่ยประตูข้างหน้า ครับเนี่ยนู่นข้างหน้านู่น
เอาแก้วเอาแก้วมาหน่อย แก้วหนึ่งเทออกแล้วก็
นี่แล้ว
ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยประตูถ้ำเนี่ยอยู่ใต้ใต้ใต้นี้เนี่ย
อ่าเทมาเลยครับเทมาเลย
นู่นเห็นข้างหน้าเห็นจุดนั้นอ่ะ
เห็นข้างล่างสุด
มันจะมีทางเข้าออกมานี้
เทมาเลยครับเทมาเลย
มา เข้ามาข้างในเนี่ยมันจะเป็นอุโมงค์ใหญ่
โอ้แต่เขาไม่เข้าแล้ว
เขาปิดไว้เฉยๆเลยมันปิดเองอัตโนมัติเลยนะ เขาไม่ให้เข้าเขาปิดเลยนะดินมัน เขาปิดไว้หมดเลย แต่ก่อนเข้าไป
เทมาเลยครับเทมาเรื่อยๆเทมาเรื่อยๆเทมาเรื่อยๆตักน้ำเทมาเรื่อยๆเทมาครับเทมา
ว่ามันก็มือไอ้ที่
Nang ba yung mua?
เลขอะไรในหลวงพ่ออ๋อเลขของหลวงพ่อ
<laughs> อืม
สวยมากเลย
สวยอ่ะ
สวยสวย
อืมแต่ซื้อให้เลขมันไม่มีไอ้สามไอ้
เอาไม่มีเนาะ
สี่สี่ สามเจ็ดมันไม่มี
สามเจ็ดนี่
อืม อืม